สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาแนะนำชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกๆให้ได้เลือกรับชมและตัดสินใจกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับแปลงละ200ตารางวา ราคา 269,000 บาทนะครับใครกำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านวิวหลักล้านแต่ราคาชาวบ้านแนะนำแปลงนี้นะครับผมเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากกทม ที่ดินสไตล์รีสอร์ทนะครับวิวภูเขาติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับผม ราคานี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับแถวนี้ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะครับการเดินทางนะครับจากถนนสุพรรณสวยทุกเส้นนะครับผม ที่ดินทำเลสวยนะครับอยู่ในตำบลบ้านโข้งอำเภออู่ทอง ขายสดแปลงละ200ตารางวาราคา 269,000 บาทนะครับผม หรือให้ผ่อนนานสูงสุดถึง7ปีเลยนะครับลูกค้าเลือกเองเลยนะครับว่าจะผ่อนงวดละเท่าไหร่ จองเพียง 70,000 บาทเท่านั้นนะครับทำสัญญาเข้าใช้พื้นที่ได้ทันทีเลยนะครับผมผ่อนกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ไม่เช็คแบล็คลิสต์นะครับใช้บัตรเครดิตแค่ใบเดียว การเดินทางจากกทมเพียงแค่ 1.4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ1ชั่วโมง40นาทีนะครับผม ห่างจากเซเว่น10นาทีนะครับ ติดทุ่งดินดำรีสอร์ทครับผมห่างโลตัสอู่ทอง20นาทีเท่านั้นเองนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับได้ไอดินกลิ่นธรรมชาตินะครับผม เหมาะปลูกบ้านพักอยู่อาศัยทำรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศยามเกษียณนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปานะครับผม ถ้าสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ายังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรจะเด้งขึ้นมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ